สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ เรื่องราวของไอ้หนุ่มเกรียนที่กากที่สุดในโรงเรียน ทำอะไรก็ไม่เคยมีใครสนใจหรือเห็นหัวเขาเลย จนวันหนึ่งเขาเกิดไปชอบสาวคนเดียวกับหนุ่มรุ่นพี่ที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน เป็นคนที่หล่อเท่เก่งไปซะทุกด้าน แต่เรื่องราวมันไม่ใช่แค่นั้น เมื่อสาวที่ทั้งคู่แย่งกัน เธอกลับมีพลังอะไรแปลกๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง แล้วก็ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่โรงเรียนไทยญี่ปุ่นดินแดง ในงานกีฬาสีหนุ่มหน้าหล่อผิวขาวโอโม่คนนี้เขาชื่อว่าพี่เฟรม เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนที่เล่นเป็นซะทุกอย่าง ลงแข่งทุกอย่างแล้วก็ชนะทุกอย่างอีกด้วย นี่คนหรือซูเปอร์ฮีโร่กันแน่เก่งขนาดนี้ แถมสาวๆก็ยังพากันกรี๊ดกราดกันใหญ่ ส่วนหนุ่มหน้าตาเจียมเจียมคนนี้เขาชื่อว่าป๋อง เป็นหนุ่มที่กากที่สุดในโรงเรียนก็ว่าได้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แห้วไปหมด ไม่ค่อยจะมีคนสนใจเขาสักเท่าไหร่ นอกจากไอ้แก๊งหิวตีนกลุ่มนี้ที่มีพี่บอลเป็นหัวหน้าแก๊ง และวันนี้แก๊งหิวตีนมันก็สั่งให้ป๋องไปนั่งจองสนามบอลให้ ระหว่างที่ป๋องกำลังนั่งเหงาหงอยจองสนามอยู่คนเดียว ก็ได้ยินเสียงใสๆของสาวคนหนึ่งดังมา ป๋องมันก็เลยหันไปมองให้ไว สาวหน้ามนคนน่ารักคนนี้เขาก็คือมิง มิงเป็นสาวที่ป๋องแอบชอบอยู่นั่นเอง ป๋องนั่งจ้องมิงตาไม่กระพริบเลย ทันใดนั้นเองก็มีรุ่นน้องหน้าโหดเข้ามาแย่งสนาม ป๋องก็เลยเข้าไปขอลูกบอลกลับสนามคืน แต่ไอ้รุ่นน้องหน้าโหดมันก็ดันไม่พอใจ เตะลูกบอลลอยขึ้นฟ้าไปตกอยู่ตรงขาของมิง ช่างบังเอิญซะจริงๆ มิงก็หันมาเตะบอลคืนให้กับป๋อง แต่เรื่องราวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อมิงเตะบอลซะสูงจนกระโปรงเปิด ทำเอาป๋องยืนค้างอึ้งเหมือนเห็นแมวอยู่ใต้กระโปรงมิงเลย ป๋องมันก็เพ้อถึงขนาดเอากลับมาวาดเป็นการ์ตูนใส่สมุดไว้ เหนื่อยกันมาจริงๆ เช้าวันต่อมาป๋องมันก็ตื่นสายแล้วก็รีบวิ่งไปโรงเรียน เพราะว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้โรงเรียนมาก พอไปถึงก็รีบไปส่งการบ้านวิชาภาษาญี่ปุ่นที่ห้องพักครู ด้วยความไวแสงก่อนที่ครูจะปิดประตู แต่ก็ดันส่งผิดเล่ม พอมาเจอบักบอล บักบอลมันก็ขอลอกการบ้านวิชาภาษาญี่ปุ่นหน่อย ป๋องมันก็บอกว่ามันส่งไปแล้ว แต่พอบอลเปิดดูในกระเป๋าเท่านั้นแหละ ก็เจอเล่มการบ้านอยู่ในกระเป๋า ป๋องก็ตกใจใหญ่เพราะเขาส่งไปผิดเล่มแน่ๆ หลังจากที่โดนทำโทษเสร็จ ป๋องก็รีบวิ่งกลับไปที่ห้องพักครู แต่เวรกรรมกองสมุดนั้นห้องห้าทับหนึ่งดันยกไปที่ห้องซะแล้ว ป๋องก็รีบวิ่งตามไปอีกเหนื่อยแทนจริงๆ ที่ห้องห้าทับหนึ่งเป็นห้องของมิงนั่นเอง ในห้องก็มีคนเอาสมุดมาแจกให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ดันไปเจอสมุดของป๋องที่ไม่มีชื่อ พอเปิดดูข้างในก็มีแต่การ์ตูนวาดเต็มไปหมด และมิงก็เป็นคนเอามาเปิดอ่านพร้อมกับเพื่อนๆในห้อง มันเป็นสมุดเล่มที่ป๋องวาดการ์ตูนตอนที่เห็นวีวอของมิงนั่นเอง แถมป๋องมันยังแต่งเรื่องเพิ่มอีก ว่ากางเกงในมิงลายโพกระดอดน่ารักมาก แล้วก็จะขอดูอีกทีนึง แต่มิงก็ถอดให้ป๋องเก็บไว้ดูเลย มิงเห็นแบบนั้นก็ถึงกับตะลึงแทบหงายท้องตึงไปเลย แล้วป๋องมันก็วิ่งเข้ามาขอสมุดคืนพอดี เลยโดนมิงเอาสมุดเขวี้ยงใส่หน้าทันที ป๋องก็อายรีบวิ่งออกจากห้องไป ป๋องเข้ามานั่งแอบอยู่ในห้องเก็บลูกบอลคนเดียวไม่เข้าเรียนจนครึ่งวันสักพักพีระเพื่อนในห้องก็โทรมาตามป๋องถามป๋องว่าการ์ตูนมิ้งป๋องเป็นคนวาดหรือเปล่าป๋องก็ถึงกับงงเลยว่าพีระเอามาอ่านได้ยังไงและหนุ่มตี๋อ้วนกลมคนนี้เขาก็คือพีระเพื่อนสนิทของป๋องนั่นเองป๋องมานั่งอยู่ในห้องสมุดกับพีระคนในห้องสมุดก็นั่งอ่านการ์ตูนของป๋องเต็มไปหมดตอนนี้คนในโรงเรียนได้อ่านกันทั่วหน้าแล้วด้วยพีระก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าใครเอาการ์ตูนไปซีล็อกแจกแต่เขารู้ว่าใครเป็นคนเอาไปให้มิ้งคนที่เอาไปให้ชื่อว่าเมไหนป๋องก็ถึงกับงงเลยว่าแล้วเมไหนพีระก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาชื่อว่าเมไหนเป็นคนหน้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกับใครเรียนอยู่ห้องเดียวกับมิ้งและสาวหน้าหมวยผิวสว่างคนนี้เธอก็คือเมไหนนั่นเองพอป๋องนึกออกว่าเป็นใครก็ไม่รอช้ามายืนดักรอเมไหนหน้าห้องน้ำถามเมไหนว่าเอาสมุดการ์ตูนไปให้มิ้งทำไมเมไหนก็ตอบหน้านิ่งๆแบบไร้ความรู้สึกว่าเขาเห็นมีชื่อมิ้งอยู่ก็เลยเอาไปให้มิ้งอ่านป๋องก็โกรธโวยวายใส่เมไหนอยู่ๆเสียงนาฬิกาที่ข้อมือของเมไหนก็ดังขึ้นทีๆเหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรสักอย่างพอป๋องเข้าไปจับตัวเมไหนเท่านั้นแหละป๋องก็กระเด็นลอยฟิวออกจากตัวเมไหนไปเลยป๋องทั้งเจ็บทั้งงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเมไหนก็รีบเก็บของวิ่งกลับบ้านไปเลยแถมยังทำรูปพี่เฟรมตกไว้อีกตอนมืดที่บ้านป๋องบักป๋องมันก็เอาแต่นั่งเปิดปิดไฟมาอยู่แบบนั้นแล้วเหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้มันก็รีบวิ่งไปที่โต๊ะหนังสือแล้วก็วาดการ์ตูนเช้าวันต่อมาป๋องมันก็เดินมาวางกระดาษตามจุดในโรงเรียนทั่วไปหมดไม่เว้นแม้แต่ชักโครกทางด้านเมไหนก็เพิ่งมาถึงที่ห้องเรียนเข้ามาถึงก็เห็นกระดาษการ์ตูนหล่นอยู่ที่พื้นหยิบขึ้นมาดูก็เป็นการ์ตูนที่เป็นเรื่องราวของเมไหนปล่อยไฟฟ้าออกจากตัวได้ช็อตคนนั้นคนนี้ช็อตยันครูใหญ่แล้วก็ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าอีไฟช็อตแถมยังมีการบอกว่าให้ติดตามตอนต่อไปด้วยเมไหนอ่านแล้วก็รู้ทันทีว่าคนที่วาดเป็นใครไม่ได้นอกจากป๋องตัวดีของเราเมไหนรีบเดินออกมาตามหาตัวป๋องก็เจอป๋องกำลังซีล็อกการ์ตูนที่วาดเฉลยไว้ว่าอีไฟช็อตก็คือเมไหนนั่นเองเมไหนเข้าไปหาแล้วก็บอกให้ป๋องหยุดป๋องก็ถามเมไหนว่าสำนึกผิดแล้วเหรอเมไหนก็เลยยอมขอโทษป๋องก็บอกเมไหนว่าให้เอาเครื่องช็อตไฟฟ้าออกมาไม่งั้นเขาจะไปฟ้องครูว่าเมไหนเอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตเขาเมไหนก็ไม่เถียงด้วยสักคำบอกป๋องว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยแล้วก็จะเดินออกจากห้องป๋องก็เลยเอาการ์ตูนที่เขาวาดไว้ตอนที่สองออกมาเป็นเรื่องตำนานรักอีไฟช็อตเรื่องนี้มีรูปพี่เฟรมที่เมไหนทำหล่นไว้อยู่ด้วยแล้วก็เป็นรูปที่หายไปจากบอร์ดนั่นเองเมไหนเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปแย่งมาทันทีและนาฬิกาที่ข้อมือของเมไหนก็ดังขึ้นอีกแล้วป๋องได้ยินก็บอกให้เมไหนเอามาดูแล้วก็เข้าไปจับที่ตัวเมไหนเมไหนห้ามก็ไม่ฟังทำเอาป๋องโดนช็อตซะตัวลอยอีกแล้วเมไหนก็รีบเข้าไปกดเครื่องถ่ายเอกสารให้หยุดและเครื่องก็ช็อตพังไปเลยป๋องถึงกับช็อกตาค้างไปเลยเมไหนก็ร้องไห้หันมาบอกป๋องว่าจะทำอะไรก็ทำหรือจะไปฟ้องครูก็ไปเลยเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้วแล้วก็วิ่งออกไปพร้อมเสียงนาฬิกาที่ยังเตือนอยู่ เมไหนกลับมาที่บ้านก็มาบอกพ่อกับแม่ว่าคนที่โรงเรียนรู้เรื่องเธอแล้วพ่อก็เลยถามเธอว่าย้ายโรงเรียนไหมทำเอาเมไหนถึงกับเซ็งไปเลยเพราะเธอย้ายมาหลายโรงเรียนแล้วย้อนกลับไปตอนที่เมไหนเป็นเด็กหมอบอกว่าเธอเป็นเด็กที่เวลาเหนื่อยหรือตกใจแล้วหัวใจเต้นเร็วร่างกายจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ตั้งแต่เด็กจนโตเธอทำเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังไปหลายอย่างแล้วจนซาเล้งแทบจะรวยไปเลยพ่อเธอก็เลยซื้อนาฬิกาวัดการเต้นของหัวใจไว้ให้ถ้าหัวใจเต้นเร็วขึ้นแล้วจะปล่อยกระแสไฟฟ้านาฬิกามันก็จะดังเตือนตั้งแต่นั้นมาถ้ามีใครรู้เรื่องนี้พ่อเธอก็จะพาย้ายโรงเรียนย้ายไปเรื่อยๆจนแทบจะสะสมชุดนักเรียนเกือบทุกโรงเรียนแล้วจนมาเรียนที่นี่เธอก็เลยไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่เข้าใกล้ใครมีแต่พี่เฟรมที่เธอคอยแอบมองอยู่ทุกวันแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปหากลับมาปัจจุบันเมไหนก็มายื่นใบลาออกจากโรงเรียนแต่ครูก็ไม่อนุญาตเธอเดินออกมาเจอป๋องเดินไล่ขอการ์ตูนคืนจากคนในโรงเรียนแล้วก็เอาไปเผาทิ้งเมไหนก็เลยเดินเข้าไปถามป๋องว่าเผาทำไมป๋องก็อ้างว่าเขาวาดไม่สวยและเขาก็จะไม่บอกเรื่องนี้กับใครด้วยอยู่ๆก็ใจดีขึ้นมาซะงั้นทำเอาเมไหนซึ้งไปเลยเมไหนก็หยิบใบลาออกออกมาจากกระเป๋าแล้วก็เผาทิ้งเหมือนกันป๋องก็เอารูปพี่เฟรมคืนให้เมไหนไปป๋องถามเมไหนว่ามิงว่าอะไรเขาบ้างไหมแต่ยังคุยไม่ทันรู้เรื่องไฟที่ป๋องเผาก็ไหม้ลามขึ้นมาเมไหนก็รีบวิ่งสี่คูณร้อยไปเอาถังดับเพลิงมาดับให้ไวพอดับเสร็จเครื่องวัดหัวใจก็ดังอีกแล้วป๋องมันก็เริ่มสนใจเรื่องไฟฟ้าในตัวเมไหนขึ้นมาถามเมไหนว่าปล่อยไฟฟ้าได้ไหมปล่อยได้แรงสุดแค่ไหนและทำอะไรได้บ้างตัดมาที่พี่เฟรมกำลังซ้อมบอลเท่ๆอยู่ที่สนามอยู่ๆบอลก็กลิ้งไปหาเมไหนและพี่เฟรมก็ค่อยๆวิ่งเข้าไปหาเมไหนจนทำให้หัวใจของเมไหนเต้นแรงขึ้นพี่เฟรมเห็นว่าเมไหนอยู่สีทองสีเดียวกับเขาก็เลยจะชวนมาลงวิ่งผลัดด้วยกันเพราะว่าเห็นเมไหนวิ่งสี่คูณร้อยไปเอาถังดับเพลิงวันนั้นเมไหนก็ไม่ทันได้ฟังอะไรเลยวิ่งถือลูกบอลหนีพี่เฟรมไปซะงั้นพี่เฟรมก็บาจีวิ่งตามไปด้วยวิ่งกันไปคุยกันไปเหนื่อยแทนจริงๆเมไหนก็เอาแต่บอกว่าเขาไม่เอาเขาไม่เอาวิ่งมาจนสุดทางเสียงเตือนนาฬิกาก็ดังไม่หยุดเมไหนก็เลยไล่ให้พี่เฟรมออกไปแล้วก็โยนลูกบอลคืนพี่เฟรมก็ยังหันมาบอกเมไหนอีกว่าถ้าเปลี่ยนใจจะลงแข่งพรุ่งนี้เจอกันที่สนามตอนเย็นทางด้านของป๋องก็มาหามิ้งที่นอนปวดท้องประจำเดือนอยู่ในห้องพยาบาลคนเดียวป๋องมาถึงก็ส่งตับย่างกับข้าวเหนียวให้มิ้งกินแล้วก็บอกว่าเห็นมิ้งเสียเลือดเยอะก็เลยซื้อตับมาให้เพราะว่ามีธาตุเหล็กเหนื่อยกับมันจริงๆทันใดนั้นเองพวกแก๊งหิวตีมันก็โผล่มาจากเตียงข้างๆขำป๋องปอดแทบโยกเลยแล้วก็ล้อป๋องกับมิงว่าตับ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 มิงก็อายดึงตับมาโยนทิ้งแล้วก็บอกว่าป๋องน่ารังเกียจป๋องก็ถึงกับเศร้าไปเลยหลังจากนั้นป๋องก็มาหาเมไหนที่บ้านบอกให้เมไหนเอาไฟฟ้าช็อตเขาหน่อยพยายามจับตัวให้เมไหนช็อตจนไปจับนมเมไหน เมไหนก็เลยตกใจปล่อยไฟแล้วก็ตบหน้าป๋องจนสลบไปเลยพอฟื้นขึ้นมาป๋องก็มานั่งเนียนกินข้าวกับเขาในบ้านด้วยตอนล้างจานป๋องก็ระบายเรื่องมิงให้เมไหนฟังขอคำปรึกษาว่าจะทำยังไงดีให้มิงหายโกรธเมไหนก็บอกว่าช่วงนี้มิงกำลังเครียดเรื่องที่รุ่นน้องม สองทับหนึ่งไม่มาซ้อมสแตนและเมไหนก็เล่าให้ป๋องฟังว่าพี่เฟรมมาชวนเธอไปลงวิ่งแข่งป๋องก็บิ้วเมไหนใหญ่ว่าคนตั้งเยอะตั้งแยะนักกีฬาก็ไม่ได้เป็นทำไมพี่เฟรมถึงมาชวนเมไหนได้ยินแบบนั้นก็เขินใหญ่เขินจนไฟช็อตอีกแล้วเช้าวันต่อมาเมไหนก็ไปหาพี่เฟรมแต่ก็ทำตัวไม่ถูกพี่เฟรมก็หันมาถามว่าเปลี่ยนใจแล้วเหรอแล้วพี่เฟรมก็ชวนเมไหนไปลงซ้อมที่สนามแต่ไม้ที่ต้องรับดันเป็นแท่งเหล็กซะงั้นตอนรับไม้จากคนอื่นก็ไม่เป็นอะไรหัวใจเต้นปกติแต่พอจะถึงตัวพี่เฟรมเท่านั้นแหละหัวใจเมไหนก็เกิดเต้นแรงหน้าแดงขึ้นมาอีกแล้วเสียงตัววัดหัวใจก็ดังรัวๆพอวิ่งไปถึงพี่เฟรมเมไหนกลับไม่ส่งไม้ต่อซะงั้นวิ่งเลยพี่เฟรมไปเลยแล้วก็มาหยุดหายใจทุกคนก็ตามมาดูว่าเมไหนเป็นอะไรทำไมถึงไม่ส่งไม้ให้เมไหนก็เลยบอกว่าเธอขอเป็นไม้สี่ไม้สุดท้ายแทนกล้วยหญิงละกันเพราะว่าเธออยากเป็นคนวิ่งเข้าเส้นชัยเองทำเอากล้วยหญิงถึงกับไม่พอใจเลยและพี่เฟรมก็ให้ทั้งสองคนวิ่งแข่งกันกล้วยหญิงก็เล่นไม่ซื่อเข้าไปกัดเมไหนจนเมไหนตกใจโดนช็อตไปเลยและเมไหนก็เป็นคนชนะไปทางด้านกองเชียร์เด็กห้องสองทับหนึ่งก็ไม่มาซ้อมจนมิงเครียดป๋องเห็นแบบนั้นก็เลยรีบมาที่ห้องสองทับหนึ่งทันทีเข้าไปแบบโหดๆบอกให้ทุกคนไปขึ้นซ้อมสแตนเดี๋ยวนี้แต่พอเข้าไปก็ต้องถึงกับชะงักเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องเด็กเรียนมากเขาอยากจะเป็นหมอกันทั้งห้องแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่ไปขึ้นสแตนกันหรอกเพราะว่าจะต้องเตรียมตัวสอบแกดแพดอีกสี่ปีเขาต้องเข้ามหาลัยแล้วป๋องถึงกับไปไม่เป็นเลยจนสุดท้ายป๋องไปเห็นสมุดวิชาศิลปะที่ไม่มีใครวาดอะไรส่งเลยเพราะว่าเป็นวิชาที่ไม่มีใครสนใจป๋องมันก็เลยใช้ศิลปะที่ตัวเองมีวาดรูปให้เด็กๆทุกคนส่งเป็นการบ้านเพราะเด็กจะได้ไปขึ้นสแตนกันแต่ยังวาดไม่ทันเสร็จยามก็มาปิดไฟไล่ซะก่อนเดือดร้อนให้เมไหนต้องมาช่วยป๋องที่บ้านเมไหนเข้าไปในห้องป๋องก็เจอรูปการ์ตูนที่ป๋องวาดถึงมิงเต็มไปหมดวาดคนอื่นซะน่ารักแล้วก็มีวาดรูปพี่เฟรมด้วยแต่หน้าพี่เฟรมแทบจะพิการอยู่แล้วเมไหนเห็นก็ไม่ยอมเลยเอามาลบวาดเองซะเลยแต่พิการหนักกว่าเดิมอีกเช้าวันต่อมาป๋องก็เอาการบ้านศิลปะมาต่อรองกับพวกเด็กๆว่าถ้ามีการบ้านส่งครบก็จะได้เกรดสี่พอพวกเด็กๆได้ยินคำว่าเกรดสี่ก็ทำเอาหูผึ่งตาตั้งกันเลยทีเดียวและก็ยอมตกลงไปขึ้นสแตนให้แต่ต้องแลกกับการที่ป๋องต้องทำการบ้านวิชาที่ไร้สาระให้ทั้งหมดทุกวิชาป๋องก็ยอมทำเพื่อมิงโดยมีเมไหนคอยช่วยอยู่ข้างๆตอนเย็นแก๊งหลีดใจเกเรก็พากันจับตัวเชลนักวิ่งทีมเดียวกับพี่เฟรมที่ชอบมาขโมยของส่วนตัวพี่เฟรมไปชื่นชมทำเอาเชลที่แมนแมนกรี๊ดสาวแตกขอโทษกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวโหดจริงๆพวกใจเกเรก็คิดว่าเชลเอารูปพี่เฟรมที่บอร์ดไปด้วยแต่เชลก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาไป พวกใจเกเรก็เลยรวมพลังกันตั้งการ์ดพร้อมคิดว่าลงแข่งในสนามอยู่ใช้กระบวนท่าเชียร์ลีดเดอร์ที่สั่งสมมาหลายปีจัดการเชลสล่วงไปเลยตัดมาวันแข่งกีฬารอบแรกเมไหนก็ลงแข่งวิ่งเชลก็มาแข่งแบบเข้าเฝือกคอซะงั้นพวกใจเกเรก็มานั่งเฝ้าพี่เฟรมเป็นผีเจ้าที่เลยที่กองเชียร์อยู่ๆพวกเด็กห้องสองทับหนึ่งก็พากันยกขบวนมาที่สแตนตามที่ตกลงกับปองไว้สีอื่นก็พากันเชียร์อย่างสนุกสนานแต่สีทองก็มานั่งอ่านหนังสือกันไม่ได้เชียร์อะไรเลยในสนามแข่งวิ่งผลัดก็เริ่มแล้วถึงไม้ที่พี่เฟรมต้องส่งต่อให้เมไหนเมไหนก็เอาแต่มองขาอ่อนพี่เฟรมจนใจเต้นรัวๆยิ่งพี่เฟรมเข้ามาใกล้ๆเห็นหน้าใจก็ยิ่งเต้นแรงพี่เฟรมกำลังจะส่งไม้ให้ทันใดนั้นเองเมไหนก็เอามือหลบจนไม้ร่วงไปเลยแล้วก็ใช้ skill ความแม่นเตะไม้กลับขึ้นมากระแทกหน้าตัวเองจนเลือดออกเต็มสองจมูกแล้วก็รับไม้กลับมาได้เมไหนก็ถึงกับงงวิ่งผิดๆถูกๆวิ่งย้อนสอนซะงั้นพอตั้งสติได้ก็กลับมารีบวิ่งต่อจนเข้าเส้นชัยไปได้และป๋องก็มายืนเชียร์อยู่ข้างสนามด้วยพอแข่งเสร็จเมไหนก็หนีมานั่งคนเดียวให้ใจเต้นเบาลงป๋องก็เข้ามาเอากระดาษมายื่นให้เมไหนเช็ดเลือดที่จมูกอยู่ๆเมไหนก็เข้าไปกอดป๋องดีใจที่แข่งชนะแล้วป๋องก็ถึงกับงงไปเลยแต่ก็กอดกลับและป๋องมันก็เอาอีกแล้วกลับมานั่งวาดเป็นการ์ตูนอีกแล้วเช้าวันต่อมาพี่เฟรมเข้ามาหาเมไหนและก็ชวนเมไหนไปวิ่งด้วยกันสองคนวันอาทิตย์นี้ทำเอาเมไหนถึงกับตื่นเต้นรีบโทรบอกป๋องทันทีพอป๋องเห็นสภาพเมไหนที่ตื่นเต้นแล้วพูดได้คำเดียวเลยว่าไข่พี่เฟรมไหม้แน่ๆวันหยุดป๋องก็ไปตีสนิทกับช่างไฟหน้าบ้านขอถุงมือกันไฟช็อตมาให้เมไหนใส่ไปวิ่งกับพี่เฟรมแต่เมไหนก็บอกว่ามันดูแปลกๆนะถ้าใส่ไปแบบนี้ป๋องก็เริ่มเห็นด้วยและป๋องก็สรรหาแผนจะมาช่วยเมไหนให้ได้แต่ก็ใช้ไม่ได้สักอย่างอยู่ๆเมไหนก็เศร้าขึ้นมาป๋องก็คิดว่าเมไหนเศร้าเรื่องไฟช็อตแต่ที่ไหนได้เมไหนบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะแต่งหน้าไปวิ่งยังไงเหนื่อยกับมันจริงๆป๋องก็บอกว่าพี่เฟรมเขาไม่คิดเรื่องพวกนี้หรอกแค่เมไหนยิ้มก็น่ารักแล้วพูดแล้วตัวเองก็เขินเองแล้วแล้วก็เดินกลับบ้านไปพูดแต่คำว่ากูชอบมิงกูชอบมิงท่องอยู่แบบนั้นเช้าวันอาทิตย์เมไหนก็นั่งแต่งหน้าอยู่พี่เฟรมก็แว้นมอไซค์มารับถึงหน้าบ้านเมไหนก็นั่งห่างกับพี่เฟรมจนแทบจะร่วงจากรถอยู่แล้วพอมาถึงสนามพี่เฟรมก็สงสัยว่าทำไมนาฬิกาที่ข้อมือของเมไหนปลุกบ่อยๆเมไหนก็บอกว่ามันเป็นนาฬิกาวัดหัวใจเอาไว้วัดเวลาออกกำลังกายพี่เฟรมก็เลยอยากขอใช้ดูบ้างกระโดดให้ตัวเองเหนื่อยเผื่อนาฬิกาจะได้ดังแต่เวรกรรมนาฬิกาดันกระเด็นหลุดจากมือไปโดนเครื่องตัดหญ้าทับแตกสภาพเละเป็นโจ๊กขายห้าบาทยังไม่มีใครเอาเลยพี่เฟรมก็เลยบอกให้เลิกซ้อมก่อนเดี๋ยวเขาจะซื้อนาฬิกามาคืนให้และเมไหนก็รีบไปค้นกระเป๋าเอาของที่ป๋องเตรียมไว้ให้ออกมาจนไปเจอยาดมที่เป็นเหล็กเวลาที่เมไหนปล่อยกระแสมันก็จะช็อตเมไหนก็เลยหันไปบอกพี่เฟรมว่าซ้อมต่อได้เลยเมไหนก็เอายาดมมากำไว้พอพี่เฟรมเข้ามาใกล้เรื่อยๆยาดมก็เริ่มช็อตอีกแล้วเมไหนก็เลยท่องสูตรคูณให้ตัวเองใจเย็นลงและสุดท้ายก็รับได้ไม่ช็อตเลย ทางด้านของป๋องก็ให้รุ่นน้องเอากระเป๋าใส่สมุดการ์ตูนมาให้มิงกองเบลเลอร์หลังซ้อมเชียร์เสร็จมิงก็เอามานั่งอ่านจนจบแล้วก็ถือมาคืนให้ป๋องบอกป๋องว่าคิดว่าวาดเป็นแต่เรื่องหื่นๆวาดเธอสวยกว่าตัวจริงอีกป๋องก็เริ่มหายกลัวแล้วอยู่ๆก็หันไปบอกชอบมิงดังลั่นเลยมิงก็บอกว่าเขารู้เรื่องที่ป๋องไปช่วยเด็กสองทับหนึ่งเขาก็รู้แล้วมิงก็ขอบคุณป๋องบอกว่าเขาชอบการ์ตูนที่ป๋องวาดนะแต่เขาไม่ใช่มิงแบบในการ์ตูนที่ป๋องวาดหรอกให้ป๋องเลิกวาดซะเถอะทำเอาป๋องถึงกับอึ้งไปเลยพวกแก๊งหิวตีนก็เข้ามาแซวกันใหญ่แต่ป๋องก็ดันถามว่าทำไมเขาไม่เศร้าเลยแล้วก็บอกว่าเขารู้แล้วว่าทำไมทำเอาแก๊งหิวตีนงงเป็นไก่ตาแตกเลยกลับมาที่เมไหนกับพี่เฟรมฝนก็ตกหนักมากทั้งคู่ก็เลยมานั่งคุยกันพี่เฟรมก็บอกเมไหนว่าถ้าวิ่งชนะเขาจะเลี้ยงข้าวขาหมูสักพักมิงก็วิ่งกางร่มเอาร่มมาให้พี่เฟรมกับเมไหนแต่เมไหนบอกว่าเขาจะรอฝนหยุดก่อนดีกว่าเขายังไม่อยากกลับตอนนี้พี่เฟรมเห็นแบบนั้นก็เลยขออยู่ต่อกับเมไหนด้วยพอมิงออกไปพี่เฟรมก็เริ่มจีบเมไหนทันทีจีบไปเขินไปตัวบิดแขนแทบหักถามเมไหนว่ามีคนที่ชอบหรือยังเมไหนก็ตอบไปว่ายังแล้วก็ตอบไปบิดไปเหมือนคนปวดฉี่ระหว่างนั้นเองป๋องมันก็วิ่งหอบสมุดตากฝนมาพี่เฟรมก็จะขอจีบเมไหนเขินบิดตัวแทบพิการเลยแต่อยู่ๆพี่เฟรมก็โดนช็อตร่วงไปเลยเพราะกระแสไฟวิ่งไปตามน้ำที่พื้นจากตัวของเมไหนเมไหนก็ถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูกป๋องเข้ามาเห็นพอดีก็รีบวิ่งตามเมไหนไปเมไหนก็ห้ามไม่ให้ป๋องเข้ามาเพราะเขาไม่อยากให้ใครโดนช็อตอีกแต่ป๋องก็ยังไม่หยุดตามตามไปจนถึงบ้านพอเมไหนก็มาเปิดประตูให้และตอนนี้บ้านของเมไหนก็ไฟดับไปหมดเลยเพราะว่าเมไหนกลับมาเปิดไฟจนไฟช็อตป๋องก็มาขอเรียกเมไหนอยู่ที่ห้องนอนเมไหนก็ร้องไห้ใหญ่บอกว่าเขาแปลกจนอยู่กับใครไม่ได้หรอกและเมไหนก็สอดกระดาษมาทางประตูบอกให้ป๋องกลับไปเถอะแล้วป๋องก็นั่งวาดรูปสอดกลับมาวาดเรื่องตำนานรักอีไฟช็อตวาดไปเรื่อยๆจนพ่อกับแม่ของเมไหนก็พากันเอาไฟมาช่วยส่องให้วาดไปจนถึงตอนที่เมไหนกับพี่เฟรมจับมือกันได้แล้วก็รักกันได้เมไหนก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยแล้วก็เปิดประตูมาหาป๋องป๋องบอกเมไหนว่าถ้าพี่เฟรมชอบเมไหนจริงๆต้องหาทางให้อยู่กับเมไหนให้ได้อยู่แล้วขนาดเขายังอยู่ได้พ่อกับแม่ยังเลี้ยงมาได้เลยเมไหนก็กลับมายิ้มแล้วก็หัวเราะได้เหมือนเดิมวันต่อมาที่โรงเรียนเมไหนก็มายืนดูพี่เฟรมจัดสแตนอยู่ๆมิงก็เข้ามาเรียกให้เมไหนไปช่วยยกของหน่อยระหว่างเดินไปมิงก็ถามเรื่องที่เมไหนมาวิ่งกับพี่เฟรมและมิงก็ปิดประตูขังเมไหนบอกเมไหนว่าทำไมต้องไปซ้อมวิ่งกับพี่เฟรมสองต่อสองแล้วพวกแก๊งหลีดใจเกเรมันก็มากันอีกแล้วพากันออกมาทำงานออกมาลุมว่าเมไหนพร้อมตั้งการใช้กระบวนท่าอีกแล้วเมไหนกำลังจะโดนลุมทันใดนั้นเองป๋องก็โผล่เข้ามาช่วยไว้ได้เอาถังดับเพลิงฉีดใส่พวกใจเกเรและจะพาเมไหนหนีแต่ก็หนีไม่รอดป๋องโดนจับตัวไว้ซะเองและพวกใจเกเรก็เริ่มตั้งการจะลุมเมไหนใหม่คราวนี้พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเป็นพี่เฟรมพวกใจเกเรก็รีบแก้ตัวทันทีบอกว่ามิงบอกว่าเมไหนแรดก็เลยจะมาช่วยถอดนอให้มิงก็ถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ถูกเลยพี่เฟรมก็เลยหันไปว่ามิงต่อแล้วก็บอกว่าคนที่สแตนตามหามิงอยู่ มิงก็น้อยใจบอกว่าเธอจะไม่ทำแล้วพี่เฟรมไม่เคยสนใจเธอเลยเอาแต่สนใจเมไหนที่ไม่เคยทำอะไรเลยพวกใจเกเรก็เลยรู้ทันทีว่ามิงก็ชอบพี่เฟรมเหมือนกันมิงก็เลยหันไปบอกว่าถ้ารู้เธอก็โดนตบสิและมิงก็ไม่รอดจะโดนพวกใจเกเรตบแต่ด้วยความแมนของพี่เฟรมก็กระโดดเข้ามารับฝ่ามืออรหันต์ไว้ได้จนเลือดกบปากหันมาพูดหล่อๆให้พวกใจเกเรหยุดทำแบบนี้ทุกคนก็เลยพากันเก็บมือเดินกลับไปง่ายจริงๆพี่เฟรมก็กำลังจะเดินออกไปป๋องก็เรียกไว้บอกว่าเมไหนมีเรื่องจะคุยด้วยส่วนป๋องก็วิ่งตามไปปลอบมิงบอกว่าที่มิงทำทั้งหมดไม่ใช่เพราะพี่เฟรมหรอกแต่เป็นเพราะมิงเก่งและมีความสุขที่ได้ทำสแตนจริงๆมิงก็ถึงกับร้องไห้หนักเลยกลับมาที่เมไหนกับพี่เฟรมเมไหนก็พยายามอธิบายในสิ่งที่เธอเป็นให้พี่เฟรมฟังจนพี่เฟรมอึ้งไปเลยเมไหนก็ร้องไห้บอกว่าเขาจะเป็นบ่อยเวลาที่ตื่นเต้นและอยู่ใกล้พี่เฟรมเขาก็เลยอยู่ใกล้พี่เฟรมไม่ได้พี่เฟรมก็เลยบอกให้เมไหนอยู่นิ่งๆอย่าขยับแล้วก็ทำท่าเข้าไปใกล้ๆตัวเมไหนพอเข้าไปใกล้มากๆพี่เฟรมก็พูดแบบหล่อๆว่าอยู่ใกล้กันได้นี่และเขาก็ดีใจที่เมไหนไม่ได้เกลียดเขาเรื่องที่เขาจะเลี้ยงข้าวขาหมูเขาเปลี่ยนใจแล้วถ้าวิ่งชนะเขาจะให้เมไหนมาเป็นแฟนหลังจากนั้นเมไหนก็รีบมาเล่าให้ป๋องฟังแต่ป๋องกลับไม่ดีใจด้วยเลยสักนิดทำหน้าเศร้าอีกต่างหากที่เมไหนตกลงกับพี่เฟรมไปป๋องก็เล่าให้เมไหนฟังด้วยว่าเขาเอาการ์ตูนไปให้มิงอ่านแล้วมิงชอบการ์ตูนที่เขาวาดแต่ก็ไม่ได้ชอบเขาแล้วป๋องก็ร้องไห้โฮเลยเมไหนก็ปลอบป๋องป๋องก็หันมายิ้มให้เมไหนแล้วก็บอกเมไหนว่าพรุ่งนี้ห้ามแพ้นะถึงวันแข่งกีฬาสีวันจริงป๋องก็อยู่บ้านฟังเสียงเชียร์ที่ดังมาจากโรงเรียนเอาสมุดที่วาดรูปเมไหนออกมาดูด้วยหน้าตาที่เศร้าๆนั่งวาดรูปเมไหนไปยิ้มไปแต่อยู่ๆก็วิ่งแต่งตัวไปโรงเรียนเฉยเลยเหนื่อยกับมันจริงๆที่โรงเรียนพี่เฟรมกำลังรอวิ่งอยู่ป๋องก็วิ่งเข้ามาในลู่วิ่งมายืนเทียบพี่เฟรมแล้วก็วิ่งแข่งกับพี่เฟรมเฉยเลยเมไหนกับทุกคนก็งงไปหมดป๋องวิ่งไปก็หยิบสมุดออกมาบอกเมไหนไปว่าเขาวาดเมไหนทั้งเล่มเลยพี่เฟรมก็ส่งไม้ต่อให้เมไหนเมไหนก็ทำพี่เฟรมช็อตร่วงไปที่พื้นอีกแล้วป๋องก็ตะโกนบอกเมไหนว่าอย่าชนะนะและเมไหนก็หยุดชะงักแต่อยู่ๆก็หันกลับไปวิ่งเข้าเส้นชัยจนชนะไปทำเอาป๋องยืนนิ่งก้าวขาไม่ออกคอตกคอพับเป็นปลาทูแม่กองอยู่แบบนั้นลำบากครูต้องเข้ามาอุ้มออกไปจากสนามอีกหลังจากแข่งเสร็จเมไหนก็เข้ามาหาพี่เฟรมบอกว่าเรื่องที่บอกว่าจะเป็นแฟนกันเขาขอเปลี่ยนกลับมาเป็นข้าวขาหมูเหมือนเดิมได้ไหมพี่เฟรมก็เลยบอกว่าเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าที่เมไหนช็อตเมื่อกี้ไม่ใช่เพราะเขาแต่เป็นเพราะป๋องแล้วก็บอกให้เมไหนทำตามใจตัวเองและตอนนี้พี่เฟรมก็จับตัวเมไหนได้แบบไม่ช็อตแล้วหลังจากจบงานกีฬาสีทุกคนก็มาจับมือกันสามัคคีชุมนุมกลางสนามและป๋องกับเมไหนก็ต้องจับมือกันด้วยเมไหนก็ตื่นเต้นจนยืนท่องสูตรคูณเพื่อไม่ให้ตื่นเต้นแต่ป๋องก็หันมาแซวว่าไม่ใช่เมไหนแล้วเป็นเมป๋องเท่านั้นแหละทำเอาไฟช็อตร่วงกันทั้งโรงเรียนเลยและป๋องมันก็บอกว่าต่อไปนี้ต้องคิดแล้วว่ามันจะใช้ชีวิตอยู่กับอีไฟช็อตนี้ยังไง จบลงไปแล้วสำหรับเมย์ไหนไฟแรงเฟอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย